คลิปนี้ก็มาอยู่ที่บางนาแทรคเตอร์นะครับ ศูนย์รวมนะครับ จัดจำหน่ายนำเข้า รถขุดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม รถขุดมือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับนึกถึงที่บางนาแทรคเตอร์นะครับ พร้อมจะส่งอีก หนึ่งคันนะครับพรุ่งนี้นะฮะ พร้อมจะส่งสภาพสวยๆครับ ก็เดินไปเดินมาครับมาเจอคันนี้นะครับ ล้านกว่าๆนะฮะ ได้อะไรบ้าง แล้วแต่ ลูกค้าจะกำหนดนะครับ นอนหลับนอนฝันนอนตื่นขึ้นมานะครับจดใส่กระดาษนะครับ แล้วก็เดินทางมาที่เราเลยนะฮะว่าอยากได้สเปคไหนอยากได้แบบไหนสีอะไรนะครับ นะฮะ เราสามารถทำให้ท่านได้นะครับ เรามีราคากลางนะครับราคาเริ่มต้นนะครับ นะฮะ ในส่วนที่เพิ่มเติมนะครับ บางส่วนเราก็ไม่คิดเงินลูกค้านะครับ ไม่คิดเงินนะฮะ แถมให้ไปฟรีๆนะครับ ให้ท่านได้นำไปต่อยอดธุรกิจนะครับ นะฮะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสเปคญี่ปุ่นนะครับผมเท่านั้นนะครับที่นี่ นะฮะจะไม่มีรถไทยนะครับ รถขุดไม่มีรถไทยนะครับที่นี่ สภาพสวยๆเลยครับ นิ่มๆนะครับ ดูคร่าวๆนะครับพอดีเห็นว่าสภาพสวยสภาพครบนะครับเดี๋ยว พาเดินชมก่อนนะครับ นะฮะ สำหรับรีวิวโดยละเอียดนะครับก็เข้าไปดูที่ช่องบางนาแทรคเตอร์ได้นะครับผม จะเป็นสีส้มมาจากโรงงานนะฮะ สวยเลยนะครับ มีกล้องหลัง นะฮะตามที่เห็นนะฮะ สวยๆใบแท็กกว้างนะครับใบแท็กกว้างแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ อันนี้ให้ดู สภาพเดิมๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาชมสภาพเดิมๆก่อนที่มาถึงนะ ฮะ ท่านใดจะจบไปแบบ สภาพนี้เลยก็ได้นะครับในราคาที่ ถูกลง เอางี้ดีกว่านะฮะ คือ เอารถมายกไปเลยนะฮะ สภาพสวยครับสภาพสวย นะครับผม นะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ดูรายละเอียด บูมอาร์มสวยนะครับไม่มีแตกร้าวนะฮะ ไม่มีแตกร้าวเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยก็ว่าได้นะฮะคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เดี๋ยวพาชมเครื่องยนต์ เครื่องยนต์น่าจะเป็น Isuzu นะครับคันนี้นะฮะ2012นะครับ ZX120-3 นะฮะ โอ้โหดูครับสวยๆสวยๆเลย นะฮะ เดี๋ยวผมพาชมเครื่องยนต์สักหน่อย ใช่เลย ตัวนี้น่าจะ90กว่าแรงม้านะครับนะฮะ เป็น 4J นะครับผม JJ1 นะฮะ ของ Isuzu นะครับ ค่ายนี้ก็ ชื่อเสียง ไม่เบานะฮะ ซุ้มเสียงเขา ที่ทำมาก็ ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันนะเนาะ ได้กำลังแรงม้าที่สูงนะครับ4สูบเองนะฮะเป็น4สูบ นะครับผม เครื่องสีเทานะครับ สวยๆอีกหนึ่งคัน ให้ดูสภาพที่มานะครับ ครบๆนะฮะ รายละเอียด ตอนที่มาลงนะครับ นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบมาเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้แบบว่ามาเป็น ยกมาบูมอาร์ม แท็ก มาประกอบงี้ไม่ใช่นะอันนี้ก็มีมาระบบ ตัวนี้จะได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพญี่ปุ่นแท้นะครับ ชึบ นี่ครับ มาดูด้านนี้ด้านนี้ก็สวยนะครับไม่มีแบบว่าตัดต่อเชื่อมดาม ต่างๆไม่มีนะครับ ดูได้นะครับ เดี๋ยวชมพร้อมกันเลย โอ้โห สวยงามมากครับ นะครับ ปั๊มสวยครับสวยมาก นะฮะ เป็นรถขุดอีกหนึ่งค่ายนะครับที่ ผมว่าน่าใช้นะครับน่าใช้นะฮะ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ สามารถนำไปต่อยอดธุรกิจได้นะครับนะฮะ ผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่สนใจนะที่กำลังมองหาอยู่ มาได้เลยนะครับที่บางนาแทรคเตอร์นะครับผม นะฮะ สวยๆนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ ราคาเบาๆนะฮะ ดูครับ พาชมคร่าวๆนะครับ รอบคัน สำหรับรีวิวรายละเอียดนะครับไปดูที่ช่องบางนาแทรคเตอร์ได้เลยนะครับผม นะฮะ ดูครับ ความครบความพร้อมนะฮะ มาดูตัวจริงได้เลยนะครับมาดูตัวจริงได้เลยนะฮะท่านใดที่ สงสัยว่ามันสวยจริงไหมมันหล่อจริงไหมนะครับ นะฮะ ผ่านกล้องอาจจะไม่ 100% นะครับ แนะนำให้มาชมเองนะครับที่นี่นะฮะ ผมก็เป็นแค่ สื่อกลางอีกหนึ่งช่องทางนะครับ นะฮะ ที่มีโอกาสมีเวลา นะครับ ได้มาเก็บภาพบรรยากาศ นะฮะ นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมนะฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทางบางนาแทรคเตอร์ ของเราด้วยนะฮะ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนำไปต่อยอดธุรกิจ สำหรับผู้ประกอบการรถขุดนะครับ ผู้รับเหมาต่างๆนะฮะ หรือว่า จะเป็น นายหน้าซื้อขายนะฮะ เข้ามาคุยเข้ามา ชมสินค้าของเราได้นะครับผม นะฮะ จอดรออยู่นี่นะครับไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ไทยนะครับอยู่ที่ไทยนะฮะ ไม่ใช่ที่ต่างประเทศนะครับ นะโน่นอีกคันหนึ่งสวยๆอันนู้นทำสีแล้วนะครับสีส้ม แต่อันนั้นดูยังไงก็สวยครับ ผมก็เลยพามาดูคันนี้ดีกว่านะ มาดูตอนเริ่มต้นดีกว่าตอนที่นำมาดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเจอคันไหนสวยๆเดี๋ยวผมเก็บ รายละเอียดภาพบรรยากาศไปฝากอีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ